พี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับในช่วงเดือนมกราคมพุทธศักราช 2565 เส้นทางดวงของท่านคือ Wheel of Fortune โอกาสของท่านคือการพลิกสถานการณ์จากจุดที่มันไม่ค่อยดีจากจุดคับขันสถานการณ์บางอย่างที่มันน่ากลัวมีปัญหาแต่ว่าท่านมีโอกาสอย่างนั้นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีกุมภ์ในช่วงเดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 ปีใหม่เริ่มต้นศักราชใหม่หมายความว่าเรากำลังจะมุ่งไปสู่อะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็มาฟังการพยากรณ์เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ไว้นะครับมาทำคลิปพยากรณ์เพื่อพี่น้องชาวราศีกุมภ์หรือว่าลัคนาราศีกุมภ์ในช่วงเดือนมกราคม 2565 ออกมาล่วงหน้านิดหนึ่งนะครับก็เพื่อเป็นแนวทาง พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่าน ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามก็ขอให้ใช้ดุลพินิจสติปัญญาพิจารณาเอาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้กับชีวิตนะครับหรือไม่ก็นำเอาพลังใจไปเสริมสร้างสิ่งที่ดีเพื่อที่เราจะได้บุกตะลุยเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงเราอาจจะเจอปัญหาเจอสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีแต่ถ้าเผื่อว่าเรามีกำลังใจที่เข้มแข็ง เราก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นผู้ก้าวผ่านจุดนั้นไปได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันก่อนว่าพี่น้องชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 14 มีนาคมโดยการนับแบบโหราศาสตร์ไทย หรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มกราคมจนถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์โดยการนับแบบโหราศาสตร์ของฝรั่งหรือว่าของทางตะวันตกเขานะครับซึ่งพี่น้องจะเลือกนับแบบไทยหรือว่าแบบทางตะวันตกก็สุดแท้แต่ท่านนะครับ หรือไม่คนที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกุมภ์ก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงของท่านที่เกิดในราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนมกราคมพุทธศักราช 2565 เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวทางการแก้ไขเรามาดูกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1คือเรื่องของการงานแนวทางวิถีชีวิตของคนที่เกิดในราศีกุมภ์ในช่วงเดือนมกราคม 2565 เริ่มต้นจากทาโร่ใบที่ 1 เป็น เด็กถือดาบนะครับอันนี้เป็นเรื่องต้องแก้ไข ในช่วงต้นปีต้นเดือนมกราคมพี่น้องชาวราศีกุมมีเรื่องวุ่นๆนะครับในเส้นทางชีวิตในเส้นทางของครอบครัวมีปัญหากับเด็กๆกับลูกกับหลานกับเยาวชนที่ท่านต้องรับผิดชอบในการดูแลด้วยความรักและห่วงใย อาจจะมีพฤติกรรมอาจจะมีเรื่องที่สร้างความไม่สบายใจเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางดูก่อนนะครับว่าเราอาจจะเจอปัญหาต้องแก้ไขพฤติกรรมท่าทีบุคลิกหรือแนวทางความคิดอะไรต่างๆที่อาจจะผิดไปบ้างในช่วงเดือนนี้นะครับก็ฝากไว้ค่อยๆแก้ค่อยๆดูแลนะครับเพื่อที่เราจะผ่านพ้นหรือว่าเข้าใจเรื่องกันและกันและโอกาสของท่านก็จะได้รับอะไรใหม่ๆตามมานะครับเพียงแต่ว่าเจอปัญหายุ่งยากเข้ามาอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2ในเส้นทางวงจรชีวิตนะครับเป็นเรื่องของ ความกลัว ความวิตกกังวลอาจจะเรื่องที่เชื่อมโยงกับสุขภาพเข้ามาด้วยนะครับอันนี้เป็น9ดาบนะครับอาจจะมีปัญหามีข่าวคราวที่ไม่ค่อยดีมีเรื่องอะไรที่มันน่ากลัวอยู่รอบๆข้างนะครับเป็นบรรยากาศที่ยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นักนะครับอาจจะฉลอง ปีใหม่ เพลินไปหรือว่าเจอปัญหาเจออุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เราต้องแก้ไขหรือไม่ก็จะมีความวิตกมีความกังวลอยู่ด้วยไม่น้อยนะครับก็ขอให้ค่อยๆตั้งสตินะครับพี่น้องชาวราศีกุมครับค่อยๆแก้ค่อยๆคิดเรื่องบางอย่างมันอาจจะอยู่ห่างไกลกับตัวเราอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเราอาจจะเอามาเข้ามาผสมผสานกับความเครียดส่วนตัวความคิดส่วนตัวมันก็จะกลายเป็นความกังวลที่เพิ่มความทุกข์ให้กับตัวเราไม่น้อยด้วยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3นะครับเป็นเรื่องของเด็กถือ ไม้เท้านะครับอันนี้เป็นส่วนที่คอยเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับนอกเหนือจากการที่จะดูแลพฤติกรรมของเด็กๆลูกหลานเยาวชน ที่ท่านรักและห่วงใยแล้วนะครับพี่น้องชาวราศีกุมยังมีส่วนที่จะต้องช่วยประคับประคองสร้างโอกาสให้โอกาสในการศึกษาการเล่าเรียนการสร้างอาชีพใหม่ที่จะเดินต่อไปในข้างหน้าด้วยนะครับอันนี้เป็นส่วนของการประคับประคองซึ่งกันและกันนะครับอันนี้เป็นภาพรวมซึ่งยังไม่ชัดเจนในเรื่องของการงานเท่าไหร่นักแต่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตเส้นทางชีวิตของคนที่เกิดในราศีกุมนะครับว่าท่านจะต้องมีความระมัดระวังในการที่จะดำเนินชีวิตในการที่จะดูแลแก้ไขปัญหาของเด็กๆลูกหลานเยาวชนคนที่ท่านต้องรับผิดชอบรวมทั้งการปลูกฝังการช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้ข้อแนะนำแนวทางที่ดีๆนะครับรวมทั้งความหวาดกลัวความเครียดที่จะเป็นส่วนหนึ่งของ ชีวิตของท่านในช่วงเดือนมกราคมนะครับฟังแล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะครับเราต้องมีทางออกเราต้องมีทางเดินที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเรามาดูกันต่อไปว่าส่วนต่อๆไปจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับการที่2นะครับเราจะมาดูส่วนของ การเงินชาวราศีกุมภ์จะมีเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรบ้างว่าดีหรือไม่ดีมีอะไรที่ควรระมัดระวังหรือไม่นะครับเรามาดูกันเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นชาริออตมีการเดินทางนะครับมีการเดินทางอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็จะมีการย้ายที่ทำงาน ในช่วงเดือนมกราคมนั่นหมายความว่าเส้นทางของการเงินท่านจะมีรายจ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ซึ่งก็คงจะไม่น้อยเหมือนกันนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีค่าใช้จ่ายก็วางแผนดีๆนะครับสำหรับคนที่จะต้องเดินทางออกต่างจังหวัดในช่วงเดือนมกราคมนะครับว่าท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเข้ามาบ้างก็วางแผนจัดการไว้ด้วยนะครับป้องกันข้อผิดพลาดหรือไม่ก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปโดยที่เราไม่รู้ตัวมาก่อนก็เป็นไปได้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชาถ้วยนะครับอันนี้การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการเงินยังมีโอกาสดีนะครับอย่างน้อยสุดท่านก็ยังมีทางเลือกทางเดินที่ดีนะครับที่ท่านจะได้รับโอกาสดีๆในการที่ผู้ใหญ่มองเห็นนะครับมองเห็นความสำคัญมองเห็นโอกาสในการที่ท่านจะเดินหน้าต่อไปนะครับขอความช่วยเหลือได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3ของเรื่องการเงินเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เป็นแฮงแมน ก็สิ่งที่ควรระวังพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับแฮงแมนคือการเปลี่ยนแปลงปุบปับกะทันหันมีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนะครับอันนี้ส่วนนี้อยู่ในส่วนของการเงินนั่นหมายความว่าพี่น้องชาวราศีกุมภ์มีแนวทางที่ท่านจะต้องใช้จ่ายเงินจำนวนเยอะๆโดยที่ท่านไม่รู้ตัวมาก่อนด้วยก็เป็นไปได้นะครับเส้นทางของการเงินของท่านมี2ประเด็นนะครับประเด็นหนึ่งคือการที่ใช้จ่ายแบบอุตรุดแบบที่เราไม่รู้ตัวประเด็นที่2ที่สำคัญนะครับคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของการเงิน จากจุดที่มันตกต่ำจากจุดที่ล้มเหลวจากจุดที่วิกฤต ไปสู่อะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมแบบมากๆแบบน่าประหลาดใจหรือว่าอัศจรรย์ใจนะครับอันนี้เป็นแนวทางของการเปลี่ยนแปลงจุดหักเหของการเงินของท่านจะมีเข้ามาในช่วงเดือนมกราคมนะครับซึ่งหมอฮักก็ปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้เป็นจุดหักเหจุดเปลี่ยนแปลงที่ยกระดับตัวท่านสู่ความก้าวหน้าสู่ความมั่นคงทางด้านของการเงินนะครับเรามาดูกันว่าโอกาสต่างๆจะเป็นจริงหรือไม่หรือว่าแนวทางทิศทางต่างๆจะเป็นอย่างไรนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3คือเรื่องของความรักพี่น้องชาวราศีกุมภ์มาดูว่าความรักเป็นอย่างไรนะครับมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น เมจิเชียนนะครับชาวราศีกุมภ์นะครับในช่วงเดือนมกราคมความรักยัง ต้องแก้ไขปรับทัศนคติปรับความรู้สึกปรับความเข้าใจที่ดีต่อกันนะครับหรือไม่ท่านก็อาจจะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างชอบคนละเรื่องนะครับมีทัศนคติที่ยังไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่นักนะครับต่างคนต่างเชื่อมั่นในตัวเองสูงในช่วงเดือนนี้นะครับคนหนึ่งอยากจะเดินทางท่องเที่ยวไปเหนือคนหนึ่งอยากจะลงไปดูทะเลอะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะแนวทางชีวิตที่แตกต่างกันด้วยนะครับค่อยๆแก้นะครับเอาแต่ใจตัวเองในช่วงเดือนมกราคมนะครับท่านอาจจะยังอยู่ในสภาวะของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้นะครับหรือไม่ท่านก็อาจจะกำลังคบหาอยู่กับคนที่อยู่ทางแดนไกลชาวต่างชาติด้วยก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ความรักคือการรอคอยการปรับความเข้าใจที่ดีต่อกันหรือไม่การแก้ไขปัญหาบางอย่างที่ยังไม่ลงตัวกันนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น4ถ้วยนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับการรอคอยความรักอาจจะยังไม่เติมเต็มเท่าไหร่นักนะครับอดทนรอคอยใจเย็นๆด้วยนะครับสำหรับคนที่มีความรักที่อยู่ห่างไกลกันหรือไม่สำหรับคนที่กำลังรอคอยความหวังนะครับอาจจะมีช่วงระยะเวลาที่ยังไม่เกิดผลเต็มที่แบบทันทีทันควันหรือไม่รวดเร็วตามที่เราปรารถนาเท่าไหร่นักนะครับก็ขอให้เราลองดูที่ใจเรานะครับค่อยๆอดทนโดยมองดูบรรยากาศที่ดีๆเปลี่ยนแปลงทัศนคติเปลี่ยนแปลงมุมมองบ้างนะครับคือเราอยากจะให้คนอื่นเป็นเหมือนที่เราต้องการแบบเต็ม 100% ก็คงจะยากนิดหนึ่งนะครับเราต้องปรับจูนอารมณ์ปรับจูนความรู้สึกเข้าหากันได้ซึ่งสิ่งแนวนี้นะครับท่านอาจจะแก้ได้ ง่ายกว่าทางด้านอื่นด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่ 3 ของเรื่องความรักนะครับเป็นราชินีไม้เท้านะครับอันนี้คือเรื่องของการงานยังมีส่วนสำคัญของเรื่องความรักด้วยนะครับท่านอาจจะมุ่งมั่นนะครับในช่วงเดือนมกราคมเปลี่ยนแปลงงานแก้ไขสถานการณ์ต่างๆบุกเบิกการงานเพื่อความมั่นคงก่อนนะครับความรักก็เลยเอาไว้รอไปนิดหนึ่งด้วยนะครับอันนี้เป็นภาพรวมของความรักสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีกุมในช่วงเดือนมกราคมนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางดูแล้วก็ใช้ดุลพินิจคิดๆไปนะครับว่าท่านจะแก้ไขท่านจะรอคอยท่านจะจัดการปัญหาความรักอย่างไรอย่างไรก็ตามนะครับความเข้าใจซึ่งกันและกันก็ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับถ้าเผื่อว่าเรายังเจอปัญหาอยู่ค่อยๆแก้อดทนนะครับหันหน้าเข้าหาการปรึกษาปรองดองซึ่งกันและกันก็จะได้รับอะไรที่ดีๆตามมาอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 4 คือเรื่องของแนวทางทิศทางการแก้ไขวิถีชีวิตโอกาสของชาวราศีกุมในช่วงเดือนมกราคม 2565 นะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่ 1 นะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับพี่น้องชาวราศีกุมครับเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงพลิกชะตาชีวิตของท่าน จากจุดที่มันหักเหจากจุดที่ตกต่ำจากจุดที่ล้มเหลว ไปสู่จุดที่มันมีความมั่นคงขึ้นการงานเปลี่ยนแปลงแบบน่าอัศจรรย์จะมีการความมั่นคงขึ้นมีงานใหม่ๆเข้ามามีความก้าวหน้า มีความรุ่งเรืองนะครับมีอาชีพใหม่ๆที่เติมเต็มเข้ามาก็มีโอกาสที่จะเปิดกว้างขึ้นมานะครับพี่น้องชาวราศีกุมครับไม่ใช่ว่าเราจะเจอปัญหาจะอุปสรรคตลอดไปนะครับเส้นทางของการเงินเป็นสิ่งที่สำคัญมาก พี่น้องชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะพลิกชะตาชีวิตของท่านจากสถานการณ์วิกฤตจากภาระที่เป็นหนี้เป็นสินจากความล้มเหลวทางด้านของการเงิน มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นนะครับมี Wheel of Fortune หรือว่าขุมทรัพย์มหาสมบัติความมั่นคงความร่ำรวย ความเป็นเศรษฐีที่จะค่อยๆหมุนเข้ามาทำให้ท่านได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับอันนี้เป็นส่วนที่จะเติมเต็มเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านพี่น้องชาวราศีกุมนะครับซึ่งจะเป็นไปได้ขนาดไหนมากน้อยอย่างไรนะครับก็ขึ้นอยู่กับคำว่าบุญวาสนาอานิสงส์ส่วนต่างๆที่จะพยุงที่จะส่งเสริมที่จะยกระดับเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านนะครับแต่ละคนก็จะมีที่มาที่ไปที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่แนวโน้มของท่านคือโอกาสของการแก้ไขปัญหาต่างๆชีวิตแล้วดีขึ้นกว่าเดิมนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น6ไม้เท้า6ไม้เท้าคือเรื่องของการงานการเงินและความรักด้วยนะครับการงานคือมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามั่นคงขึ้นคนที่ทำงานประจำนะครับพี่น้องชาวราศีกุมท่านจะก้าวหน้ามีงานที่รับผิดชอบมีความมั่นคงขึ้นมีตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมในช่วงเดือนมกราคมรับผิดชอบการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับอาจจะดีขึ้นนะครับงานก็ปรับตัวดีขึ้นด้วยการเงินก็จะตามเข้ามาบางคนได้โบนัสบ้างค่าตอบแทนค่าคอมมิชชั่นต่างๆที่จะตามเข้ามาด้วยนะครับรวมทั้งความรักที่รอคอยอยู่ท่านก็มีแนวโน้มที่จะสมหวังอยู่ด้วยนะครับประการต่อมาเรามาดูส่วนที่3นะครับเป็น9เหรียญนี่ก็เรื่องของการเงินความสุขความพอใจความร่าเริง แจ่มใสนะครับพี่น้องชาวราศีกุมครับโอกาสของเงินที่จะหมุนเข้ามางานดีขึ้นนะครับนับเงินกันสบายๆในช่วงเดือนมกราคมนะครับแต่ว่าความรักสำหรับท่านสุภาพสตรีนะครับอาจจะยังรอคอยบ้างนะครับบางคนพอใจอยู่กับการทำงานพอใจอยู่กับการที่จะสร้างโอกาสสร้างรายได้ขึ้นมานะครับความรักก็อาจจะรอไปบ้างก็คงไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าปัจจัยด้านอื่นงานดีขึ้นเงินดีขึ้นอะไรต่างๆกำลังจะหมุนเข้ามานะครับอันนี้เป็นเส้นทางแนวทางการแก้ไขปัญหาทิศทางของพี่น้องที่เกิดในราศีกุมนะครับ ต่อมาเรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่13เพื่อที่จะมาให้คำแนะนำชี้แนะแนวทางของพี่น้องชาวราศีกุมว่าจะเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับมาดูกันครับเป็น สามดาบนะครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับสามดาบคือข้อที่ควรระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้ง เรื่องของสุขภาพที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบของ ความดันบ้างโรคหัวใจบ้างอะไรบ้างที่มันซ่อนเร้นอยู่ภายในแต่เชื่อมโยงกับคำว่าอารมณ์จิตใจความโกรธความที่มันความเครียดเข้ามามากๆก็จะส่งผลกระทบต่อปัญหาของสุขภาพด้วยนะครับความหวาดกลัวความกังวลที่เราพูดกันมาตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับก็เป็นส่วนที่พี่น้องชาวราศีกุมควรระวังไว้ด้วยนะครับความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทก็ขอประคับประคองใจเย็นๆค่อยๆแก้มีปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้ได้นะครับอย่าเครียดจนเกินไปอย่าใช้แต่อารมณ์นะครับ ยึดความถูกต้องใจเย็นๆนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีกุมนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกุมนะครับเส้นทางของการงานของท่านอาจจะเริ่มต้นด้วยความที่มันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นักอาจจะมีปัญหาต้องแก้ไขมีความวิตกกังวลมีความเครียดมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงานในช่วงต้นเดือนมกราคมนะครับแต่แนวทางทิศทางของท่านนะครับคือการที่จะก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆจากสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีไปสู่จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นจะมั่นคงขึ้นการงานของท่านก็จะเติบโตพัฒนาขึ้นมาด้วยนะครับมีอาชีพที่ดีขึ้นมีงานใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนที่รอคอยงานสำหรับคนที่ทำงาน ฟรีแลนซ์หรือว่างานส่วนตัวนะครับธุรกิจส่วนตัวก็จะเติบโตมั่นคงขึ้นคนที่ทำงานประจำก็จะมีโอกาสได้รับตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเส้นทางของการงานท่านจะค่อยๆเติบโตพัฒนาขึ้นนะครับอาจจะเริ่มต้นจากจุดที่กระท่อนกระแท่นหรือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับก็ขอให้อดทนและใจเย็นๆนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับท่านมีโอกาสที่จะพลิกแพลงเปลี่ยนสถานการณ์จากจุดที่ไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ต้องมาดูเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงต้นเดือนด้วยนะครับท่านอาจจะมีรายจ่ายเยอะจากการเดินทางไปไหนมาไหนเหล่านี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าแนวทางทิศทางของการเงินท่านมีโอกาสที่จะพลิกจากจุดที่มันไม่ค่อยดีจากจุดที่ตกต่ำจากจุดที่ล้มเหลวไปสู่ความมั่นคงทรัพย์สินเงินทองมากมายจำนวนมากๆก็จะหมุนเข้ามารายได้จำนวนมากก็จะเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับรวมทั้งมีโอกาสคำว่าโชคลาภจะหมุนเข้ามาอยู่ด้วยไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับความรักนะครับอาจจะเริ่มต้นด้วยความระหองระแหงความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันต่างคนต่างคิดต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสของท่านที่จะค่อยๆปรับจูนอารมณ์ปรับจูนความรู้สึกทัศนคติและมุมมองต่างๆเข้ามาหากันก็ค่อยๆมีเส้นทางที่ดีขึ้นนะครับอดทนรอคอยบางคนก็อาจจะมีความรักอยู่กับคนที่แดนไกลไปมาหาสู่กันลำบากนิดหนึ่งในช่วงนี้นะครับก็มีแนวโน้มที่จะค่อยๆปรับเปลี่ยนแนวทางวิถีชีวิตความรักค่อยๆลงตัวขึ้นนะครับเป็นภาพรวมของการงานการเงินและความรักที่ค่อยๆเติบโตขึ้นพัฒนามากขึ้นจนกระทั่งจะได้รับความสำเร็จความมั่นคงความร่ำรวยมีอาชีพมีอะไรที่ลงตัวนะครับเพียงแต่ว่า ในระหว่างของการเจอปัญหาทั้งอดทนนะครับอดทนพยายามนะครับและก็ต้องใจเย็นๆระมัดระวังเรื่องของสุขภาพที่เกิดขึ้นมากับความเครียดความกังวลความทุกข์ทางใจด้วยเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็ขอให้ใจเย็นๆเข้าไว้นะครับแล้วท่านก็ยังมีโอกาสที่ดีรอคอยอยู่ข้างหน้านะครับพี่น้องที่เกิดในราศีกุมครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีกุมในช่วงเดือนมกราคมพุทธศักราช 2565 มาพอสมควรนะครับแยกแยะออกไปตามเรื่องนะครับเรื่องต่างๆการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค กับดูก็พยากรณ์กันไว้ในวงกว้างๆพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านเลยก็เป็นไปได้นะครับเราก็เลือกเอาในแนวทางที่ดีๆเอาเป็นกำลังใจเสริมสร้างกำลังใจนะครับเพื่อที่เราจะได้ เดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวราศีกุมทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับพลิกสถานการณ์วิกฤตให้เป็นโอกาสทองเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จสู่ความมั่นคงการงานการเงินความรักขอให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองร่ำรวยและสมหวังกันทุกท่านทุกคนแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ